ในหมู่บ้านละลินแห่งนี้นะครับ ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับต้องการฉีดหรือพ่นน้ำยากำจัดยุงและแมลงตรงไหนเป็นกรณีพิเศษนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทีมงานสส วันอยู่บำรุงนะครับก็จะเดินทางถึงหน้าบ้านของท่านท่านก็เรียกใช้บริการได้เลยนะครับบริการฟรีทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับ ส่วนท่านใดที่มีเสื้อผ้าอาภรณ์หรือภาชนะต่างๆที่ตากไว้หน้าบ้านนะครับถ้าหากว่าท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ขณะนี้ถ้าท่านเก็บเสื้ออาภรณ์หรือภาชนะต่างท่านได้ขอความกรุณาช่วยเก็บนะครับเนื่องจากว่าน้ำยากำจัดยุงและแมลงอาจจะมีกลิ่นไปติดเสื้อผ้าอาภรณ์ของท่านได้นะครับ วันนี้ผมเมืองชัยกิตติเกษมนะครับต้องกราบขอบคุณพี่พงศ์นะครับผู้จัดการหมู่บ้าน ละลินนะฮะได้ติดต่อประสานงานไปยังป่าสวันอยู่บำรุงและผมเมืองชัยกิตติเกษมนะครับให้เข้ามาบริการฉีดยุงและกำจัดแมลงให้กับพี่น้องในหมู่บ้านละลินแห่งนี้นะครับ ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับต้องการฉีดหรือพ่นน้ำยากำจัดยุงและแมลงตรงไหน เป็นกรณีพิเศษนะครับ เดี๋ยวทีมงานป๋าสสวันอยู่บำรุงเดินทางถึงหน้าบ้านของท่านท่านก็เรียกใช้บริ